ใจขังเจ้า EP ที่ 20 และ 21 ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะ หลังจากที่หลวงบวรทัตได้กล่าวหาว่าอาคมของพันแสงและเสือพรายเป็นมนต์อวิชชาจันไรเป็นภัยต่อบ้านเมือง จึงจับพันแสงเข้าคุกทันที และให้แถนสีนินเสกยันครอบกำกับไว้ไม่ให้พันแสงหนีออกไปได้ ชวลาได้นำข้อมูลเรื่องขุนนางทุจริตที่ได้จากกลุ่มธรรมจักรไปปรึกษาหารือกับเจ้าคุณสิงห์เพื่อหาทางป้องกันและรับมือการก่อกบฏของหลวงบวรทัต ในวันต่อมาชวลาได้เข้าไปเยี่ยมพันแสงในคุก เธอบอกว่าเธอคิดถึงเขาเป็นอย่างมาก พันแสงได้บอกกับเธอว่าอยากให้เธอนั้นรีบกลับเพราะในคุกมีแต่เชื้อโรคและมีแต่กลิ่นอับชื้นเพราะเดี๋ยวเธอจะไม่สบาย ชวลาบอกว่าถึงเธออยู่ข้างนอกอากาศจะดีแต่ดวงใจของเธออยู่ที่นี่ทั้งสองคน พันแสงจึงกั้นใจบอกเธอไปตรงๆว่าหมื่นวรชัยพี่ชายของเธอน่าจะอยู่ได้ไม่เกิน3วันซึ่งทำให้ชวลานั้นเศร้าเสียใจและร้องไห้เพราะเธอกำลังจะสูญเสียพี่ชายคนเดียวของเธอ พันแสงก็ได้แต่ปลอบใจเธอเท่านั้น ทางด้านหลวงบวรทัตได้เรียกใช้หานอีกครั้ง เขาจะให้โอกาสหานโดยพิสูจน์ตัวเองด้วยการให้หานเอามีดที่ลงอาคมของแถนสีนินบุกเข้าไปสังหารพันแสงในคุก และถ้าทำสำเร็จสิ่งที่หานนั้นต้องการที่จะจัดการกับเสือพายเขาก็จะยอมตกลงซึ่งตัวของหานก็รับมีดนั้นมาจากหลวงบวรทัตเพื่อไปจัดการกับพันแสง ขณะที่ชวลาเดินออกมาหลังจากที่เยี่ยมพันแสงเธอก็เห็นไฟกำลังลุกที่หอสมุดหลวงเพราะในตอนนี้หลวงบวรทัตได้รู้แล้วว่าพวกของชวลาได้เปลี่ยนที่ซ่อนสมุดบัญชีและหลักฐานที่มัดตัวเขา จึงจัดการเผาหอสมุด ชวลาเมื่อเห็นแบบนี้ เธอก็คิดว่าต้นฉบับบัญชีสมุดธรรมจักรจะถูกทำลายไม่ได้เพราะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดหลวงบวรทัต เธอจึงบุกเข้าไปด้านในหอสมุดเพื่อไปเอาบัญชีเหล่านั้นออกมาให้ได้ในขณะที่ไฟลุกไหม้ซึ่งในขณะนั้นอ้นละออมิ่งและสายหยุดก็พยายามรั้งเธอเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถห้ามชวลาได้ และในขณะนั้นหานก็ได้บุกเข้าไปในห้องขัง พันแสงกำลังนั่งสมาธิอยู่ เขาไม่ได้หลับแต่อย่างใด แต่ก็รอให้หานเข้ามาใกล้ๆ ในขณะนั้นหานก็ได้หยิบมีดของแทนสีนินขึ้นมากำลังจะง้างมีดเพื่อจัดการกับพันแสง แต่พันแสงลืมตาขึ้นมาแล้วจ้องมองไปที่หานทำให้หานนั้นต้องหยุดมือ ซึ่งหานก็ไม่กล้าทำอะไรพันแสง พันแสงจึงยอมเล่าความจริงให้หานฟังเกี่ยวกับเรื่องเสือพายและขอให้หานเชื่อในตัวเขา และขอให้หานกลับมาร่วมมือกับเขาอีกครั้ง เขามีหลักฐานเอาผิดหลวงบวรทัต และจะพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่หานรู้มานั้นเป็นเรื่องที่ผิด การที่หานเข้าไปอยู่กับหลวงบวรทัตนั้นก็เป็นแผนของพันแสงที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรก หานจึงยอมช่วยให้พันแสงออกไป ในขณะนั้นพันแสงก็ได้ยินเสียงคนโวยวายว่าหอสมุดถูกไฟไหม้ พันแสงเป็นห่วงหลักฐานจึงรีบออกไป แต่ก็ได้เจอกับพวกทหารของหลวงบวรทัตเข้ามาขวางกั้น จึงเกิดการต่อสู้กัน พันแสงจัดการกับเหล่าทหารเสร็จแล้ว รีบรุดไปที่หอสมุด ในขณะนั้นเองชวลา เธอได้เข้าไปด้านในและเจอหีบที่ใส่ต้นฉบับสมุดบัญชีธรรมจักรเอาไว้ เธอพยายามฝ่ากองไฟเข้าไป แต่จู่ๆไม้ที่อยู่ด้านบนก็หล่นลงมาขวางเธอไว้ แต่เธอก็ได้หีบนั้นไว้ แต่ไม่สามารถออกมาได้ พันแสงจึงจะเข้าไปช่วยชวลา แต่ทุกคนก็ห้ามไว้ หลังจากนั้นหอสมุดก็เริ่มพังลงมา ทุกคนตกใจมาก ทุกคนร้องไห้เสียใจเพราะคิดว่าชวลานั้นไม่รอดแน่ๆ แต่ชวลาก็สามารถเอาหลักฐานออกมาได้ ต่อมาพวกเขาทุกคนจึงได้ไปตั้งหลักปักฐานด้านนอก และรวมกำลังที่เหลืออยู่ และได้รวมกำลังกับธรรมจักร เพื่อบุกเข้าไปต่อสู้กับหลวงบวรทัต และในครั้งนี้ก็มีหานที่เข้ามาเป็นกองกำลังในการต่อสู้รบอีกครั้ง ทางด้านหลวงบวรทัตได้ข่าวจากคุณพิทักษ์เกี่ยวกับเรื่องพันแสงที่จะบุกเข้ามาเล่นงานเขา จึงสั่งให้ทหารปิดประตูทุกด้าน ห้ามไม่ให้พันแสงเข้ามา แต่พันแสงได้ใช้วิชาอาคมที่มีอยู่เปิดประตูด้านหน้า เพื่อบุกเข้าไปเล่นงานหลวงบวรทัต หลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กันระหว่างทหาร โดยมีชวลาละออและทุกคนที่เข้าร่วมการต่อสู้ กองกำลังของพันแสงถึงแม้จะมีอยู่น้อยนิด แต่พวกเขาก็ต่อสู้อย่างสุดชีวิต หลวงบวรทัตได้เข้ามาต่อสู้กับพันแสงโดยวิชาอาคมที่เขามี แต่ก็ไม่สามารถสู้พันแสงได้ในขณะนั้นเอง แทนสีนินก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อช่วยหลวงบวรทัตให้ไปจากที่นี่ แล้วหลวงบวรทัตก็หายไปพร้อมกับแทนสีนิน ส่วนพันแสงได้ตามเข้าไป และเขาก็พบกับยันที่แทนสีนินนั้นวางกับดักเอาไว้ ทำให้พันแสงไม่สามารถขยับตัวได้ และเขาก็ล้มลงที่พื้น ถูกวิชาอาคมเล่นงาน ในขณะนั้นเอง ชวลาที่อยู่ด้านนอก เธอก็มีอาการเจ็บที่หัวใจเช่นเดียวกันกับพันแสง ทั้งคู่มีจิตใจผูกพันกัน เมื่อพันแสงเจ็บปวดตัวของเธอก็เจ็บปวดด้วยเช่นกัน ชวลาล้มลงไปที่พื้น หลังจากนั้นเสือพรายก็ได้เข้ามาช่วยพันแสงเอาไว้ และไขข้อข้องใจให้กระจ่างว่า การเจ็บปวดในร่างกายของพันแสง ที่เขากำลังเผชิญอยู่นั้น มันมีทางที่จะสูญสลายหายไป เพราะจุดประสงค์ที่แท้จริงของคำสาบาน ที่พันแสงได้เคยให้คำสัตย์เอาไว้ คือต้องการให้ผู้ให้คำสัตย์นั้นมีจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่มีกิเลสตัณหา ใช่ว่าห้ามมีความรักแต่อย่างใด เสือพายได้ช่วยทำให้พันแสงนั้นกระจ่างและได้กลับมีพลังอีกครั้ง และทำให้เขาเอาชนะแทนซีนินได้ นอกจากนั้นพันแสงยังเอาหลักฐานที่เขามีอยู่เล่นงานหลวงบวรทัตและขุนนางที่ทุจริตที่เข้ามาร่วมกับหลวงบวรทัต ทำให้หลวงบวรทัตถูกตัดสินประหารชีวิต ในข้อหาเป็นกบฏบ้านเมือง ซึ่งหลังจากนั้นชวลาก็ได้จากพันแสงไป เพราะเธอกลัวว่าพันแสงจะต้องตายเพราะเธอจริงๆ เธอจากไปเพราะความรัก แต่ยิ่งทำให้พันแสงนั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เขาได้แต่เฝ้ารอให้ชวลากลับมาหาเขา ชวลาก็เช่นเดียวกัน เธอเฝ้ารอดูพันแสง อยากรู้ว่าในตอนนี้อาการของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ในด้านของพันแสงเองก็ได้แต่บำเพ็ญเพียรภาวนาให้จิตใจนั้นสงบไม่ฟุ้งซ่านเพื่อฟื้นฟูร่างกายที่ถูกทำลายไปก่อนหน้านี้ ชวลาทนความคิดถึงพันแสงไม่ไหว เธอจึงได้กลับมาหาเขาอีกครั้ง เธอได้เข้ามานั่งข้างๆพันแสง แล้วร้องไห้ด้วยความคิดถึงด้วยความเสียใจและด้วยความกลัว ในคราวที่เธอเป็นลมในสนามรบ ไม่ใช่เพียงแค่เธอมีจิตใจเดียวกันกับพันแสงเท่านั้น แต่เธอกำลังตั้งท้องลูกของพันแสงอยู่ พันแสงดีใจเป็นอย่างมาก ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกัน พันแสงได้เอื้อมมือไปจับมือของชวลา และดึงเข้ามาสวมกอดด้วยความคิดถึง และขอร้องให้เธออย่าจากเขาไปไหนอีก ทั้งสองกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ในครั้งนี้เป็นรักที่บริสุทธิ์ และมันก็ไม่ทำให้พวกเขาสองคนต้องเจ็บปวดอีกต่อไป เมื่อบ้านเมืองสงบความรักของเขาก็ราบรื่น ทั้งสองคนดูแลกันและกัน ชวลานั้นคลอดลูกและพวกเขาก็ได้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุข และใจขังเจ้าก็จบบริบูรณ์ ติดตามรับชมใจขังเจ้าตอนจบได้ทางช่อง 3 เวลา 20:30 น.ทุกวันพุธพฤหัส ขอบคุณที่เข้ามารับชม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบันเทิงเริงใจด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ